สวัสดีค่ะ วันนี้หยกกับพี่มนาก็ไปตกปลาที่อ่างเก็บน้ำห้วยปราสาทใหญ่นะคะ ปรากฏว่าฝนฟ้าอากาศไม่เป็นใจค่ะ อากาศร้อนอบอ้าวมากก็เลยโอ้โหอยู่ไม่ได้ทนไม่ไหวค่ะมันร้อนจริงๆนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนฝนจะตกนะคะ ก็เลยพากัน เก็บของกลับตั้งแต่บ่าย 2นะคะค่ะ ก็มาถึงบ้านนะคะ อากาศก็จะมืดๆแบบนี้ค่ะ มืดครึ้มนะคะค่ะ มาชมสวนกันค่ะ บรรยากาศดีๆที่บ้านสวนหยกนะคะ ตอนนี้มะละกอฮอลแลนด์รุ่นปลูกใหม่ก็กำลังออกลูกนะคะกำลังติดลูกค่ะกำลังทยอยโตนะคะ ก็อายุได้7 เดือนแล้วนะคะ ส่วน ตรงนี้ก็จะเป็นสวนชะอมค่ะ เป็นแปลงชะอมนะคะ ปลูกไว้กินเองแล้วก็แบ่งปันแจกจ่ายค่ะ ยังไม่ได้ขายนะคะ ยังไม่ได้จำหน่ายค่ะ เวลาเราออกไปข้างนอกไปไหนมาไหน ถ้าชะอมมียอดแตกยอดเยอะเราก็จะเก็บไปฝากคนนั้นคนนี้ค่ะสุขที่ได้แบ่งปันนะคะ ส่วนทางนี้มะละกอฮอลแลนด์ก็รุ่นเดียวกันกับด้านหลังค่ะอายุได้7 เดือนนะคะ ส่วนนี่ค่ะต้นสูงที่เห็นนะคะก็คือรุ่นที่ปลูกก่อน3 ปีนะคะ ตอนนี้ก็ได้เก็บผลผลิตของต้นพวกนี้แหละค่ะ ต้นเก่านะคะ ต้นเก่าต้นเดิมอายุ3 ปีแล้วนะคะ เดี๋ยวพอหมดรุ่นนี้แล้วก็จะตัดแล้วก็จะปลูกใหม่ค่ะ เอาออกนะคะ แล้วก็จะปลูกรุ่นใหม่ลงไปแทนนะคะ ส่วนมะละกอฮอลแลนด์ตอนนี้ก็สุกไม่ทันเลยค่ะ สุกไม่ทันขายนะคะ <laughs> ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ช่วยอุดหนุนมะละกอนะคะ เป็นผลไม้ที่กินไม่เคยเบื่อนะคะ แล้วก็หยกก็ขายราคาไม่แพงค่ะ เพราะว่ามะละกอเขาลูกไม่ค่อยจะมาตรฐานนะคะ แต่ก็ได้อยู่นะ ก็ไปเห็นเขาขายที่ตลาดก็ ลูกก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ไม่สวยไม่เท่าของเรานะคะเอาพูดจริงๆ เขาก็ยังวางขายได้แล้วก็ใส่ปอกขายอย่างดีเลยนะคะหยกไปดูมาแล้วนะคะ ส่วนของเรานี่คือจะคัดลูกสวยๆให้ลูกค้า ส่วนลูกไม่สวยหยกแถมให้ไปเลยค่ะ <laughs> ไม่ได้คิดมากนะคะ เพราะว่าเราเป็นชาวสวนแล้วก็ ถ้าใครซื้อเยอะๆจำนวน 30 กิโลถึง 40 กิโลขึ้นไปหยกก็ขายในราคาส่งนะคะ ส่วนซื้อแยกย่อยก็จะขายในราคาถูกๆหน้าสวนค่ะ ไม่แพงนะคะ แต่ตอนนี้ก็ ยังเหลืออยู่ประมาณ จะได้อยู่อีกสัก10 กว่าลูกนะคะ ที่กำลังทยอยสุกตอนนี้นะคะ น่าจะสักอีกสัก2 วันนะคะ จะสุกนะคะ ใครสนใจล็อตนี้ก็บอกได้ค่ะ ประมาณ10 กว่าลูกนะคะกำลังจะเริ่มสุกค่ะ อีกประมาณสัก2 วันนะคะเดี๋ยววันนี้ หยกก็จะเข้าสวน ไปดูไผ่กันค่ะ ไปดูไผ่ ไม่ได้ดูมานานหลายวันแล้วนะคะ ไผ่กิมซุงคือ แล้วหยกก็ไม่มีเวลาดูแลแล้วก็ปล่อยให้เขาขึ้นสูงมาก ต้นขึ้นสูงไปเยอะเลยนะคะ วันนี้ก็จะเข้ามาดูว่ามีหน่อ มันหน่อเล็กไหมนะคะ เดี๋ยวจะไม่มีเวลาทำกินแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปใส่ เอาไปทำแปรรูปนึ่งอัดถุงไว้นะคะเอาไว้กินตอนที่ไม่มีหน่อไม้ แต่ปรากฏว่า มีหน่อไม้กินตลอดทั้งปีนะคะ สำหรับ ที่ทำไว้ก็ไม่ได้อะไรมากมาย เวลาไปโน่นไปนี่ก็ เอาไปแจกไปฝากเหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้คิดมากค่ะ มันเป็นความสุขนะคะ เพราะว่าตรงนี้นะมันคือความใฝ่ฝันของหยกหยกอยากจะทำแบบนี้ค่ะ อยากอยู่แบบพอเพียง อยากอยู่แบบเรียบง่ายนะคะ วันว่างเราก็ออกตกปลาสนุกสนุกแบบที่เห็นนั่นแหละค่ะ เนี่ยความสุข คือมีทุกอย่างแล้วนะคะ คือก็ไม่ได้อะไรมากมายนะคะ มีกินมีใช้อย่างพอเพียงอาหารการกินคลังอาหารเราก็มีแล้วนะคะ ซึ่งหยกก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็อยู่กับพี่มณะสองคน ปลาเราก็หากินเองนะคะ ปากผักแล้วก็ปลูกเอง <laughs> ไม่ได้ซีเรียสเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนี่ค่ะหน่อไม้ โอ้โหหน่อขึ้นสูงแล้วค่ะ ไม่ได้มาดูประมาณ 2-3 วันนะคะ โอ้ขึ้นสูงเร็วมากเลยค่ะ เดี๋ยวหยกจะเก็บไปแล้วก็จะไปนึ่งใส่ถุงไว้นะคะ เพราะว่า อยากกินแกงหน่อไม้อยู่แต่ว่ามันไม่ค่อยมีเวลาทำนะคะ ส่วนมากหยกจะ เวลาที่เหลือก็นั่นแหละค่ะ อยู่กับหน้าจอโทรศัพท์นะคะทำคอนเทนต์ทั้ง Facebook ทั้ง YouTube นะคะ มันก็เลย ต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ กว่าจะอัพคลิปอัพโหลดคลิปนะคะ นี่ค่ะกอนี้ก็พอดีเดี๋ยวเก็บ นี่ค่ะโอ้โหนี่กอเนี่ยหยกปล่อยให้มันขึ้นเยอะมากนะคะ คือไม่มีเวลาเก็บนี่มันออกเยอะเนี่ยจนต้น ขึ้นสูงไปหมดแล้วนะคะ นี่ค่ะสูงหมดแล้วนะคะ แต่ไผ่นี้ก็มีประโยชน์นะคะ สามารถตัดลำมันมาแล้วก็เผาถ่านได้นะคะทำถ่านทำฟืนได้ค่ะ เพราะว่าลำต้นเขาตันนะคะ โอ้โหเสียดายมากเลยด้านนี้ โอ้ขึ้นสูงหมดแล้วค่ะ <laughs> สามหน่อขึ้นสูงแป๊บเดียวนะคะ นี่นะคะ โอ้โหปะเดี๋ยวเราไปเก็บได้สักกี่หน่อละเนี่ย ค่ะ นี่แหละค่ะ ความสุขไม่มีอะไรเลยนะคะนะค่ะ อยู่ตามประสานะคะ นี่ค่ะ ก็ ใครทำงานอยากมีชีวิตแบบนี้ก็เก็บเงินสักก้อนนะคะ กลับมาอยู่บ้าน กลับมาอยู่บ้านมาตั้งหลักพักกายอยู่บ้าน ทำไร่ทำสวนแบบหยกนี่แหละค่ะ อยู่ง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากอะไรนะคะ อันนี้เป็นไผ่ลวกนะคะ <laughs> หรือไผ่อะไรหยกจำชื่อไม่ได้มันสลับกัน มีกอเดียวแต่ว่า ออกเรื่อยๆค่ะ ออกเรื่อยๆ แล้วก็หน่อเขารสชาติดีเอาไปต้มกินกับหน่อไม้ วันนี้หยกก็กินส้มตำกับหน่อไม้นี่แหละค่ะ หน่อไม้ต้มเนี่ยค่ะ อร่อย ค่ะ นี่แหละค่ะ ใครชอบชีวิต การเป็นอยู่แบบหยกกับพี่มณะก็ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ มีอะไรดีๆใหม่ๆหยกก็จะนำมาแชร์มาแบ่งปันให้พี่ๆนานาได้รับชมกันค่ะ หมายตกปลาดีๆเด็ดๆที่ไหนหยกก็จะไปรีวิวนะคะ ไปรีวิวให้ดูนะคะ ถ้าไม่เหลือบากกว่าแรงเราเดินทางไปได้ไม่ไกลมากๆนะคะ <laughs> ยังไม่ไกลมากนะคะ ก็ไปได้นะคะนี่ค่ะเดี๋ยวหยกขอตัวเก็บหน่อไม้ก่อนนะคะนี่ค่ะ ใครอยากกินแกงหน่อไม้ก็บอกนะคะค่ะ นี่เข้าสวนเก็บหน่อไม้กันค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ